รายการต่อไปสามเเพร่งฟุตบอลค่ะ
คุณ เคยได้ยินไหม เรื่องราวที่เกี่ยวกับ ทางสามแพร่ง ความเฮี้ยน ความขลัง ความหวาดผวา ต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านพบกับอีกหนึ่งความอาถรรพ์ ของ สามเเพร่งฟุตบอล
We're the lads,
Green, a little undecided perhaps whether to stay on his line
we're the lads, we're the lads, we're the lads, we're the lads,
or come forward. In the end, terrific. 6.5 minutes to go till the break.
we're the lads,
Take it quickly by Baston towards Lovenkrands, right across the face of goal.
we're the lads, we're the lads, we're the lads, we're the lads.
It's looking really, really good for a place in the semi-finals. Surely sends Liverpool through to the semi-finals.
They're and they're the best lads the world's ever seen, and we'll cheer them on forevermore. The Toon Army's off to score. We're the lads, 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 we're the lads.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสา
สวัสดีครับ สามแพร่งฟุตบอลครับยังมีท่าเหมือนเดิม
ม ฟุตบอลนะครับอยู่แหมท่าเหมือนเดิมนะครับอยู่กับผมชิสาริกาดงครับ
ต่อผีแดงครับผม
นะครับพบกับเราสองคนเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับ
ถ้าไม่พบแสดงว่าไม่มา
ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ไม่พบแสดงว่าขัดข้องทางเทคนิค
อ๋อครับผม
นะครับแล้วก็เช่นเคยนะครับแต่งองค์ทรงเครื่องของเรา
วันนี้มาชุดเยือนวันนี้มาชุดเยือนบ้าง
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราใส่ ทีมนครสวรรค์ FC กับปากน้ำโพ NSRU เนี่ยในทีมเจ้าบ้านใช่ไหมวันนี้ก็มาชุดเยือนบ้าง
ใช่ ใช่ แต่รู้สึกว่าตัวมันใหญ่ๆเนาะเพราะว่าเสื้อตัวนี้เจ้าของเป็นเพื่อนผมนี่เองเป็นชาวต่างชาติเป็นชาวเกาหลีซางซุนวอนให้มา
เขามาเล่นที่สโมสรนี้
ใช่ ตอนนี้กำลังโหโชว์ฟอร์มได้เด่นมาก
ตัวนี้เลยหรือเปล่าเนี่ยที่เขาใส่ลงเล่น
ตัวนี้แหละเป็นชุดเยือน
เพราะว่าสโมสรให้ตัวเดียว
ใช่ให้ตัวเดียวเขาก็บอกว่าตัวนี้มีตัวเดียวนะเอาจริงเหรอเขาก็ถามเราว่าเอาจริงเหรอเราก็เอาสิมีตัวเดียวก็
ไม่แล้วเขาหมดสัญญาไปแล้วเหรอ
ยังไม่หมด
แล้วเขาใส่เสื้ออะไรเล่นก่อน
ถ้าตอนนี้ถ้าอันนี้ชุดเยือนเตะแบบพวก บอลเอฟเอคัพอะไรอย่างนี้แต่ถ้าชุดเยือนจริงๆจะใส่สีส้ม
อ๋อมี3ชุดฤดูกาลนี้มี 3ชุดนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นเสื้อสีขาวทีมเยือนของนครสวรรค์ FC
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นะครับก็แน่นอนครับคุณผู้ชมครับพบกับเราสองคนนะครับน้องต่อแล้วก็ผมเนี่ยนะจะมาอัปเดตในเรื่องของฟุตบอลอังกฤษนะครับโดยเฉพาะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ด
ครับผม แต่จริงพูดถึงไม่ค่อยอยากพูดให้มันนั่งพูดถึงอีกทีมนึงไม่ค่อยอยากจะพูดอ่ะ
เหมือนเป็นบุคคลที่สาม
ไม่ใช่มันแบบ
ใช่ไหม
พอพูดดีก็ว่าพูดไม่ดีก็ว่าอะไรเงี้ย
<laughs>
ไม่ค่อยอยากจะพูด
พูดดีก็หาว่าชมแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแกล้งชม
ใช่ เนี่ยล่าสุดเลยไม่ต้องอะไรเลยอาทิตย์ที่แล้วเทปออกไปปุ๊บแฟนคลับ
ครับ
มาเลยถามเลย ต่อเดี๋ยวเปลี่ยนไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยว่าไปเข้าข้างเหมือนว่าไปเสริญสรรเยินยอไอ้ได้จังหวะที่แอคเกอร์นะ อันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนเลยแฟนผีแดงอย่าเข้าใจผิดครับคือผมมองตามเกม
มองคือจากความน่าจะเป็นจริงๆในจังหวะนั้น
ใช่ไหมความน่าจะเป็นจังหวะนั้นแต่ ถ้าพูดจริงๆพูดตรงๆเลยนะ มันก็เป็นความโง่ของแอคเกอร์เองนะที่ไม่ยอมออกบอลใช่ไหม
แต่ลึกๆแล้วเนี่ยบอกกับแฟนผีแดงตรงนี้ว่ายังไงกับลิเวอร์พูลก็ยังเป็นศัตรูอยู่ดี
ก็เป็นศัตรูไหมเป็น
ไม่ในเกมกีฬาไง
ในเกมกีฬาเป็น
ส่งของสโมสรนี้ก็เป็นศัตรูกัน
ใช่แต่ถ้าอย่างข้างนอกเจอกันทักทายกันคุยกันได้
เราไม่ใช่ถึงขนาดเอาเรื่องในเกมเนี่ยไปอยู่นอกเกมไม่ใช่อย่างนั้น่
ไม่ใช ว่าแบบว่าเจอหน้าโอ้ว่าไว้เยอะเลยอะไรอย่างนี้โอ้โหไม่ไหวนะครับ
เจอหน้า ก็สัปดาห์ที่แล้วนะครับไม่มีเกมการแข่งขันพรีเมียร์ลีก
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปกติในช่วงแรกเราก็จะมาเอาผลของแต่ละทีมเนี่ยมาคุยกัน
ใช่
ว่าเอ๊ะใครเตะแพ้ชนะเสมอยังไงและลูกเกมทำไมแมนยูถึงแพ้เละเทะอะไรอย่างนี้เราก็จะมาคุยกัน
ใครแพ้
ไม่หมายถึงพี่เปรียบเทียบ
แมนยูหรือนิวคาสเซิล
ให้ฟัง
แมนยูไม่แพ้นะ
เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้นะครับสำหรับ2ช่วงแรกเราจะนำข่าวคราวที่อยู่ในแวดวงกีฬาฟุตบอลมาคุยกันก่อน
ครับผม
และช่วงสุดท้ายเราจะมาวิเคราะห์วิจารณ์กันว่าสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยนะ ว่าทีมของเราทั้ง2ทีมและรวมถึงทีมลิเวอร์พูลด้วยเนี่ยว่าทีมไหนจะชนะเสมอแพ้ยังไง
ใช่
นะเพราะว่าเรียกศรัทธาเก่าๆเกี่ยวกับทัศนคติหรือว่าทัศนะของเรามาซะหน่อยว่าเอ๊ะยังแม่นเหมือนเดิมไหมนะน้องต่อที่เคยแม่นฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปีนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ปีนี้ดูแล้วก็
ได้ข่าวว่าเปิดฤดูกาลมานี่ก็เจ็บมาเยอะ
เปิดฤดูกาลมานี่ เจ็บมาเยอะไม่ใช่หมายถึงแบบลอง
ลองคาดเดาดู
ทายผลดูลองคาดเดาดูก่อนที่จะมาแบบว่ามาออกรายการเงี้ยเราก็ต้องทำกันบ้านก่อนใช่ไหมก่อนที่จะเป็นรายการขึ้นมาแต่ก็ผิดหมด
ใช่ใช่ ผิดตั้งแต่นั้นเปิดฤดูกาลแล้ว
<laughs> ใช่
โอเคน้องต่อเตรียมข่าวอะไรมาให้แฟนคลับรายการได้อัปเดตกันบ้าง
ครับก็ วันนี้อาจจะแบบเดี๋ยวไม่ค่อยสบายนิดนึงก็ขออภัยนะครับถ้าใช
ซุ้มเสียงอาจจะไม่ดีเหมือนเคย
่จากปกติก็ไม่ดีอยู่แล้วไม่ใช่ <laughs> ก็โอเคครับมาข่าวแรกเลย เซอร์และชาวผีแดงทุกคนต้องมาเสียวกันเป็นแถวอีกแล้ว
ครับ เรื่องอะไรนะครับ
ชินจิกากาวะ ที่กำลังฟอร์มดี
ก็คือ นักเตะตัวใหม่
ใช่ไปรับใช้ทีมชาติ
ครับ
และบาดเจ็บระหว่างซ้อมก่อนที่แบบไปแมตช์เนี้ยไปรับใช้ทีมชาติเตะฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับอิรัก
อ่า ใช่เขาเตะกับอิรัก
แต่ยังไม่ทันได้ไปเตะเลยก็บาดเจ็บที่แผ่นหลังตอนซ้อม
เอ้านัดที่ชนะอิรัก 1-0 เขาไม่ได้ลงอ๋อ
เขาไม่ได้ลงครับก็พอหลังจากเจ็บเนี่ยก่อนแข่งสักวันนึงเนี่ยเขาบินกลับอังกฤษเลยกลับก่อนเลยเพราะว่าเพื่อมารักษา อย่างทีมในนามทีมชาติเนี้ยผู้จัดการทีมชาติเนี้ยก็คือเข้าใจเก็บเขาไว้ก็ไม่ได้เล่นอยู่แล้วมาไม่มีผลอะไรก็ให้กลับ
และข่าวมากระแสว่าวันเสาร์นี้เขาจะได้ลงไหมหรือว่าต้องยังไงก็น่าจะพัก
ก็ต้อง ดูอาการเพราะว่าจากล่าสุดเนี่ย ตัวเขาเองทวิตมาบอกแล้วบอกว่าอาการเขาอ่ะไม่
โอ้ทวิตมาบอกน้องต่อเองเลยเหรอ
ใช่ทวิตทั่วๆอย่างนี้อย่าง
อ๋อ โอเค
Facebook Twitter อะไรอย่างนี้เขาไม่ได้เพื่อนผมนะ
อ๋อ ทวิตมาในเพจตัวเอง
ใช่ก็ประมาณนี้ก็บอกว่า อาการเขาไม่รุนแรงมากไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวก็จะหายแล้ว
อ๋อนะครับสืบเนื่องมาจากข่าวของชินจิคากาวะเนี่ยนะแต่ว่ามันไม่ใช่อาการบาดเจ็บนะครับเกี่ยวกับนักเตะคนหนึ่งที่ปีที่แล้วเนี่ยหรือ 2-3 ปีก่อนหน้านี้เขาเล่นตำแหน่งนี้ก็คือนานี่
ครับ นี่
นะนานี่ปีนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าตั้งแต่คากาวะมาเนี่ยรู้สึกว่าจะเงียบมากแล้วก็อาจจะไม่อยู่ในแผน11ตัวจริงเลยด้วยซ้ำ
ตอนนี้โดนทางสโมสรสั่งให้หุบปากแล้วห้ามพูดมาก
เพราะว่า มันมีสัญญาที่จะหมดเนี่ยมันแล้วก็ในเรื่องของข้อสัญญาใหม่มันยังไม่ยอมยุติสักทีก็มีข่าวนะว่าทางด้านของม้าลายยูเวนตุสหวังที่จะมาแอบดอดทางด้านของแมนยูเหมือนกันนะครับโดยที่น่าจะซื้อ ในจำนวนเงินที่ก็ไม่คือเขาขีดเพดานไว้ยังไงก็ไม่แพงกว่า20ล้านปอนด์ซึ่งจำนวน20ล้านปอนด์เนี่ยเป็นจำนวนเงินที่แมนยูซื้อเข้ามา
ใช่ เพราะว่าดูจากฟอร์มการเล่นตอนนี้ด้วยคือแบบว่า ก็อย่างที่บอก
drop ลง
drop ลงคือความคิดคำอ่านเขาเหมือนแบบว่า
ตื้อ
มันตื้อเหมือนแบบ ว่าจะไปปกติไปได้คราวนี้จะไปแล้วแบบว่าสองจิตสองใจลังเลอะไรสักอย่างแล้วทำให้เขาเล่นไม่ออก
ไม่หรือว่าน้องต่อมองว่ามีใหม่แล้วลืมเก่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเอานิสัยส่วนตัวมา
มันก็ไม่จริง มัน
ได้คาภาวะมาแล้วก็ลืมนานี่หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวนะอย่างมีชินจิคากาวะเนี่ยเขาก็โดนเปลี่ยนออกนะแล้วก็เอาตัวอื่นมาลงอย่างสโคเงี้ยต้องเปลี่ยนมาท้ายเกมคือเซอร์ เขาเป็นแบบระดับปรมาจารย์แล้วเขามองเกมขาด
บรมาจารย์ที่ผิดหวังมาหลังๆมันก็ผิดหวังเลยนะ
คือว่าเขามองเห็นแล้วว่าคือใคร
หมดประโยชน์แล้ว
ดีใครดีเขาก็
นะเขาเริ่มเห็นนานี่เริ่มหมดประโยชน์แล้วก็ถึงเวลาแต่ว่าระดับนานี่มันไปเป็นตัวจริงของสโมสรอื่นได้สบายๆเลยนะ
ใช่ ใช่ เป็นได้ไหมเป็นได้เป็นได้ถ้าเขาคือไปอ่ะเขาต้องคือตอนเนี้ยระหว่างเขาอยู่กับแมนยูเขาก็ต้องลืมความชอกช้ำที่ผ่านมาให้หมดแล้วก็ใส่ให้เต็มที่
แล้วไปโชว์ฟอร์มกับทีมใหม่
ใช่
โอเค มีในเรื่องของฮูโกยอริสมาฝากนะผู้รักษาประตูที่ทางท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยซื้อมาวันสุดท้ายก่อนตลาดปิดแล้วน้องต่อ
ครับ ครับผม
แต่ว่ามันมีข่าวว่าทางด้านของเอ็นคอตโต้แบ็กซ้ายของสเปอร์เองเนี่ยก็ออกมาบอกว่าถึงแม้ว่ายอริสจะเป็นมือหนึ่งทีมชาติฝรั่งเศส
ใช่
แต่มาในถิ่นของไวท์ฮาร์ทเลนของสเปอร์แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะได้เป็นมือหนึ่งง่ายๆ
โหเพราะว่าตอนนี้ฟีเดลต้องบอกยอมรับว่าโอ้โห
อ๋อฟีเดลนี่
สุดยอดอ่ะ
เขารักษามาตรฐานเขาดีนะต่อไม่ว่าจะอยู่ทีมไหน
ใช่คือแบบ แล้วเขาทุ่มเทนะออกทุกลูกเซฟทุกลูกลูกไหนไม่สำคัญก็เอาไว้ก่อน
คือมันเป็นจริงๆมันเป็นสิ่งที่ผู้รักษาประตูที่ดีสมควรจะทำใช่ไหมการเวลาไปเดี่ยวเดี่ยวหรือเวลาอะไรนี้เราต้องออกเพื่อความได้เปรียบ
ใช่ ฟรีเดลเนี่ยผมเมื่อก่อนที่เขาจะมาเป็นผู้รักษาประตูเขาเป็นนักบาสมาก่อนด้วย
อ๋อเขาเป็นคนสัญชาติอเมริกันเนี่ย
ใช่อเมริกาเขาก็จะถนัดเล่นบาสแล้วหลังๆมาเห็นแบบว่าเหมือนรับบาสดีลองมาเปลี่ยนประตูเป็นผู้รักษาประตูฟุตบอลเนี่ยกลายเป็นรุ่งไปก็เอาดีทางนี้เลย
เรามาหัดเล่นฟุตบอลนั่ง นะอันนี้เราก็เห็นด้วยกับทางเอ็นปัตโต้นะว่ายังไงพูดถึงยอริสก็ยังต้องแย่งอ่ะต้องแย่งมือหนึ่ง
ก็อดีตมือหนึ่งลียงด้วยแต่คือบอลในระดับแบบ ทางฝรั่งเศสเนี้ย
ลีกเอิงเงี้ยไม่น่าจะสู้เรา
คือถ้าจะมาเทียบในกับในพรีเมียร์จริงๆแล้วยังผมคิดว่าแบบว่าลูกหนักอะไรอย่างเงี้ย
เป็นต่อยังใช้ฟีเดลอยู่
ยังใช้ฟีเดลอยู่ไหมยังใช้ฟีเดลอยู่
เนาะมึงนั่งก็ยังเหนียวอยู่สองสามนัดแรกก็ยังเหนียวอยู่
ใช่ แล้วสเปอร์ก็ยังมีตัวอันนี้ไปหรือยังผมไม่แน่ใจนะโกเมส
ตัวไหน อ๋อตัวนั้นตัวเมสไปแล้วครับ
ใช่ไหม ก็ต้อง
ก็ไม่ได้ใช้แล้วก็ต้องขายเพราะว่าโหจะมีผู้รักษาประตูมือดีอยู่ทั้งในทีมทั้งสองสามตัวก็แย่งกันนะพูดถึงโกมีตัวหนึ่งนั่นต่อโฮเซ่เลน่า
ไม่ได้ใช้แล้ว ใช่ โฮเซเลน่า
<laughs> มีข่าวมาว่าคือเราดูฟอร์มจากสองสามนัดที่ผ่านมากับช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วตั้งแต่เห็นฟอร์มเริ่ม
ตอนนี้แบบว่าออกอ่าวอ่ะคือแบบลูกง่ายๆรับแค่เนี้ย
เวอร์เหมือนกันนะ
คือแบบรับไม่ได้แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่า manager นี่แบบคิดอะไรอยู่คือเหมือนอย่างที่บอก
ใช่
คุมทีมเร็วเกินทีมใหญ่เกินเร็วไปหรือใหญ่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ
เคยใหญ่หรือเปล่า
เคยใหญ่อะไรประมาณเนี้ย
ต้องยอมรับนะสำหรับแฟนลิเวอร์พูลจริงๆเราก็อยากพูดกันด้วยแบบพูดเพราะๆเนี่ย
อัน นี้ผมไม่ได้ว่านะผมพูดตามความทั่วไปนี่ใช่ความเป็นจริงนะตอนนี้ไอ้ภาพความยิ่งใหญ่มันอาจจะว่าจากการเล่นตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา
ว่า ว่ากันตามความเป็นจริงตอนนี้
หมดไปแล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่บางคนนะบางคนเนี่ยบอกว่าแฟนแมนยูบางคนที่ไปเตะฟุตบอลตอนเย็นด้วยกันเนี่ยก็บอกว่าแฟนลิเวอร์พูลเขาจะหลงอยู่กับความสำเร็จเก่าๆไงบางทีถ้าแบบ
ใช่
ตื่นขึ้นมาดูเรื่องความจริงแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ผลงานทีมดีขึ้นก็ได้
ก็คือแบบตัวที่ควรเก็บไว้ไม่เก็บอย่างล่าสุดสเตอร์ลิง เล่นไป2 นัดดีก็ชมเลยนู่นไปนี่เอามานั้นเจอแบบทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่อย่างเงี้ยแล้วยังไม่ทันไรไปชมโอ้โหเอาติดไอ้เลือกลาเล่นดีก็จริงแต่คือ
เฮ้ยเขาก็เล่นดีนะ เขาก็พอเล่นดีนะ เอาล่าสุดเรียกติดทีมชาติอังกฤษแล้วไหมอ่ะ
ประสบการณ์ ติด ผมว่าไม่ใช่อะไรที่ได้ติดทีมชาติไม่ใช่อะไรอะไรนะกุนซือชื่ออะไรนะฮอตสัน
รอยฮัสสัน
ร้อยฮัตสันอยากสร้างกระแสให้ตัวเองมากกว่า
แล้วก็อยากจะไม่ให้เขาย้ายไปทีมเทพไปเลือกทีมสัญชาติจาเมกาด้วยอันนั้นอาจจะเป็นสาเหตุหรือเปล่า
ใช่ ใช่ คือแบบว่า แบบยังไงอะฮอดสันคือสร้างกระแสตัวเองอะเพิ่งเข้ามา เอาอะไรให้มัน
คือฮาหน่อย
ใช่ขายตัวเองหน่อยเอาเซอร์ลิงนี่แหละเอามาทั้งที่แบบดูเขาที่มานั่งสำรองนี่นั่ง เอากูไปเล่นU21กูก็ได้ลงแล้วเอามาขึ้นมาทำไมมานั่งดูคนอื่นเล่น
แต่ถ้าเล่นU21ได้ลงสบายๆ
ได้ลงอยู่แล้วคือเหมือนเขาสร้างกระแสมีอะไร
คาดว่านะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ
มาดูความคิดเห็นส่วนตัวจริงๆเลย
ว่าคิดว่า
ผมคิดว่าหลายๆคนก็เห็นเหมือนผม เอาจริงๆ
เฮ้ยแต่พี่ว่าจริงๆสาเหตุหลักๆคือเขากลัวว่าอนาคตเก่งเนี่ยจะไปเลือกจาเมก้ามากกว่าก็เลยเรียกติดทีมชาติแล้วดักมาไว้เลย
แต่พูดถึงเป็นผมไม่ไปนะถ้าเขาเก่งอยู่แล้วนะปีกซ้ายอังกฤษหายากไงเขาอยู่อังกฤษยังไงเขาก็ได้เล่นอยู่แล้ว
อืมใช่ใช่ ทางซ้ายเนี่ยไม่มีเลย
ใช่แล้วตอนนี้ถือว่าโชว์ฟอร์ม ในสายตาก็ ยังไม่เท่าไหร่
เอ้ยน้องต่อได้ดูลิเวอร์พูลถ่ายทอดสดบ้างหรือเปล่า
ดู
เขาเล่นดีพอสมควรนะดาวนิ่งเป็นตัวสำรองไปเลยอ่ะ
ทุกนัดก็ดาวนิ่งตัวสำรองก็ดาวนิ่งเขาไม่เก่งอ่ะ ตัวไม่มีคุณภาพจะไปเทียบอะไรแล้วโอ้
เฮ้ยเขาติดทีมชาติอังกฤษนะตัวดาวนิ่งเนี่ย
นั่นแหละมันไม่มีคุณภาพ
อ๋อ
โอ้
ของปากของคอสำหรับลาฮิมสเตอร์ลิงนะก็ถือว่าเก่งนะจริงๆเก่งในระดับนึงอะแต่ว่าคิดว่าเร็วไปกว่าการที่จะก้าวขึ้นไปติดทีมชาติ
ครับผมถือว่าเก่ง ใช่มาติด 17บอกแล้วอยากสร้างกระแสโอ้โหติดเร็วที่สุด ไม่ใช่
โอเคคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักกันสักครู่นึงก่อนนะครับสำหรับช่วงที่2ของรายการเรายังมีข่าวอีกโอ้หลายข่าวนะวันนี้เตรียมมาเยอะนะครับแต่ว่าช่วงแรกเนี่ยเราไปพูดถึงในเรื่องของรายการกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะจะดูติดตามดูรายการอะไรกันได้ยังไงนะครับนอกจากที่จะดูทางเคเบิลท้องถิ่นแล้วต่อตอนนี้นะครับที่ตาคีชัยนาทแล้วก็ไปไกลถึงสรรบุรีเนี่ยตอนนี้มีแฟนฟุตบอลที่เขาหารายการดีๆของนครสวรรค์ทำเองเนี่ยยากมากนะครับตอนนี้ก็สามารถดูรายการสามแพร่งฟุตบอลได้นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าพบกับเราสองคนที่ไหนเนี่ยนะครับเข้ามาคุยเข้ามาทักทายกันแบบดีๆ
ใช่ ครับ คุยดีๆนะครับขอย้ำคุยกันแบบมิตรภาพนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้
โอเคนะครับหมดช่วงแรกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งแล้วกลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการสามแพร่งฟุตบอลครับ
Away the lads, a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 way the lads.